สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเมนูเคลียร์ตู้เย็นง่ายๆมาฝากกันครับข้าวผัดหมูสับร้อนๆเริ่มทำกันเลยครับผมหน้าตาออกมาแบบนี้ทำง่ายกินง่ายอร่อยมากนะครับอันดับแรกตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปได้เลยครับพอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับก็ใส่กระเทียมสับลงไปสักเล็กน้อยเพิ่มกลิ่นหอมครับผัดต่อสักครู่รอกระเทียมเริ่มเหลืองหอมก่อนครับจากนั้นก็ใส่หมูสับลงไปได้เลยครับ ผัดจนหมูเริ่มสุกก่อนนะครับ พอหมูเริ่มสุกแล้วนะครับก็ใส่ไข่ไก่ลงไปสองฟองครับ รอจะเริ่มเซ็ตตัวสักนิดนึงครับ อ่าจากนั้นก็ผัดรวมกับหมูได้เลยครับ พอผัดรวมกันเรียบร้อยแล้วเป็นครีมๆแบบนี้นะครับก็ใส่ข้าวสวยลงไปได้เลยเป็นข้าวสวยหุงธรรมดาที่บ้านเราได้เลยครับ วันนี้ใช้ข้าวนิ่มๆนะครับเป็นข้าวผัดแบบข้าวนิ่มๆเลยครับ อ่าพอผัดจนเข้ากันดีแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็ใส่หอมใหญ่ครับตามด้วยคะน้า มะเขือเทศครับ ผัดสักครู่นะครับรอจนผักเริ่มสุกสลดสักนิดนึงก่อนครับ จากนั้นปรุงรสชาติเริ่มจากน้ำตาลทรายครับ ผงปรุงรสครับ น้ำปลา ซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วดำนะครับเพิ่มสีสันแล้วก็กลิ่นหอมของเมนูข้าวผัดเราครับผัดคลุกเคล้าจนทุกอย่างเข้ากันดีครับตรงนี้ไฟแรงๆนะครับจะได้มีกลิ่นไม่ไหม้กระทะสักนิดนึงเป็นเสน่ห์ของข้าวผัดแบบนี้ครับโรยต้นหอมผักชีลงไปได้เลยครับแล้วก็พริกไทยป่นครับ ผัดคลุกเคล้าสักครู่นะครับ อ่าพอเข้ากันดีแบบนี้หอมๆก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับข้าวผัดหมูสับง่ายๆเมนูเคลียร์ตู้เย็นครับผมใครอยากทำสามารถทำตามได้เลยครับเมนูนี้ทำง่ายกินง่ายอร่อยด้วยนะครับอัตราส่วนอยู่ในวิดีโอเรียบร้อยแล้วใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้วันนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ